ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เออพอดีแล้วพอครบแล้ว
พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้อาจสิแปลกตาเนาะเพราะว่าสาวลาวมาอยู่ มาอยู่มาอยู่มาอยู่ ลานพระใหญ่พี่น้อง <laughs> สาวลาวมาอยู่ลานพระใหญ่ มาทำบุญทำกุศลเนาะพาน้องจอยมาสวดรดน้ำเนาะ ตอนนี้สาวลาวก็สิรีวิวให้เบิ่งบริเวณที่ว่าอยู่แถวบริเวณที่ว่าบ้านเกิดพ่อของสาวลาวเนาะเป็นแนวใดก็ ติดตามรับชมกันได้เลยเนาะพี่น้องว่าอยู่บ้านเกิดพ่อของสาวลาวบ้านเฮือนหินนี่สิมีความเจริญและก็เป็นแนวใดก็ให้เบิ่งติดตามรับชมเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยู่เขตที่ว่ารู้จักบ้านเฮือนหินหรือว่าบ้านดงมังมีที่สาวลาว อันนี้อยู่ในขณะนี้เนาะคืออยู่เดินวัดบ้านดงมังมีเฮาเนาะ แล้วก็เฮาสิตามรีวิวไปตามถนนหนทางเนาะพี่น้องที่ว่าสิพาไปแถวบ้านเฮือนหินบริเวณเลียบเลาะสายของถนนเลียบเลาะสายของนี่ สาวลาวสิไปฮอดไสก็ถ้ารอติดตามรับชมเนาะ พี่น้องก็คือถนนหนทางเฮาสิออกไป แห่งบ้านเฮือนหินเนาะณตอนนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านดงมังมีหวานคือเก่าคือเดิม
บ้านเนนฮีนหั่นแหละ
ติ๊กติ๊ก
บ้านเนนฮีนหั่นแหละค่ะคุ้มดงมักมีหวาน <laughs>
กะถนนหนทางกะ ศรัทธาใหญ่จาก ญาดอนเพิ่นเนาะพี่น้องที่ว่าให้ชาวบ้านเฮาได้เที่ยวสะดวกสบายก็สาธุอนุโมทนาบุญนำเนาะพี่น้อง นี่ ได้ไต่คอนกรีตเนาะพี่น้องสาวลาวอยากยกถนนนี่ไปตั้งอยู่บ้านนาโมงขึ้นขึ้นปากซองเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเฮาสิ
สูงเติมเนาะระบาดเขาเจ้าเทกันเนาะ
บ่แม่นห้าสิบเซนพู้นบ่
แม่สามสิบออกเป็น วัน
เป็นศอกเดะ เป็นศอกพู้นความสูงน่ะ
ฮะเด็กน้อยไปโรงเรียน
อ่า เด็กน้อยมาแต่โรงเรียนนะโอ้ยเด็กน้อยก็พื้นพี่น้อง เออ เด็กน้อยก็พื้นพี่น้องในถนนงาม รถถีบลาวก็บ่เปื้อนเนาะ <laughs> เออพากันพื้นแซวแซวพี่น้องเอ้ย
มาแต่โรงเรียน
อืม ก็สุดเส้นทางเนาะพี่น้อง อาจสิลายตาหน่อยๆ ตอนนี้สาวลาวออกมาได้สี่แยกแล้วสี่แยกลงนี่คือบ้านเนินหินเนาะสาธุแต่สาวลาวสิไปเส้นทางตรงเนาะเพื่อว่า นี่คือบ้านเนินหินเนาะบ้านพ่อบ้านเกิดพ่อของสาวลาวเองเนาะพี่น้อง นี่สาวลาวก็สิขับไปเรื่อยๆสิไปชมนาเฮาบ่ว่าไว้สิพาไปส่องเมืองนาพี่น้อง
แต่ว่า
นี่คือท่าด่านท่าด่านเรือนหินเนาะนี่ก็คือเรือนหิน บ้านเกิดพ่อของสาวลาวเนาะ บ้านพ่อของสาวลาวบ้านเรือนหิน
สุดยอด
เรือนอ้ายปี้อันนี้ เจ้ากำลังสิเฮ็ดครัวเขาเจ้ามาสิเฮ็ดครัวต่อเติมตอนนี้นี่เนาะ
เออ
เล็กมาเนาะพี่น้อง ตัดสองค้อนอันนี้ นี่ก็คือไปหน้าสาวลาวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาขวมขัวไปหน่อยหนึ่งก็แม่นหน้าสาวลาวเนาะพี่น้อง
เขาสิไปจอดวันไหน
อยากได้หาหม่องจอดเกินเพราะว่าหน้าสาวลาวสิอยู่กำกำกำซ้ายตอนไปเนาะ อยู่ข้างซ้ายทางนั้น จะว่ามีทางเข้าอยู่ไหมจ๊ะ
เด้พอ
เออก็หน้าเฮาเลยมองป้ายนะ เออหกหั่นแหละพี่ เนี่ยแถบนี้
แล้วเขาก็ยังมีแต่อุ่มจะร้องคล้องเขาก็ยังบอกเด้ระเบาจอดเบียนเขาไปบ้างนะ
หกหก เออ
เขาก็บ่เบียนแฮง
เออ เนี่ยเชิงหน้าศาลาคือป้ายเนี่ยแหละ
ไป ไปลงไป
พาพี่น้องไปเลาะชาย
ไปเบิ่งหน้าบ่เคยเห็น จะเถื่อได้จะเถอ
พี่สิไปเบิ่งหน้าก่อนพี่น้อง ระวังรถข้ามถนนเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนำ
คือสิบ่มีดอกอันนี้เส้นทางยังบ่ฮู้บ่แม่นสิบสามใต้
<laughs> เอากับสิบสามได้หั่นแหละสิบสามได้เลาะของ
บ่ อันนี้ได้
เออ
บ่เส้นทางเลขที่สิบสามก็มีเส้นเดียว
นี่งง
มันโค้ง
โหนกแห้งหั่นแหละพี่เอ้ย นี่แหละเขาไปหน้าสาวลาวพี่น้อง
เออ
กันนี่แหละ
อยู่ใจแดงๆนะเฮาบ่ฮู้
นี่แหละแดนกับซึ่งมองทางเขานี่แหละนี่แถบล่องแถบทางเขานี่แหละ แล้วก็ไปหอดอันนั้น
คือว่าเฮาก็ยังว่ามีแต่กูก็ต้องพ้องเฮาก็ยังว่าพ่อก็ยังสิบ่เชื่อ
อุ่มจะลองคล้องมันขึ้นกับอันนี้ นี่พี่น้องถ้าเอาลงเลย
แดนนะพ่อ
หมูหัวเขาเนี่ย
เออก็ของอันนั้นเด้พ่อค่ะแต่สิ
บ่จื้อแล้วมันแต่ข้าวเขามาเห็นหน้าน่ะมันบ่เมียนป่าใหญ่เด้พี่
เจ้าก็เบิ่งแหน่ป้าน่ะอีพ่อว่าคือมาอยู่บ้านฮีนมาอยู่ได้จังได๋
เออ มาอยู่บ้านเฮือนหินกันลดต่ำลงลดต่ำลงแล้วก็คูนดินกันมาอยู่ได้ นี่ล่ะพี่น้องหน้าของสาวลาว บ่อนสาวลาวสิมาอยู่ป้าทิ้งเธอเพิ่นว่า หากหากเดียวนี่สภาพการก็คือ
เห็น แต่ก็
<laughs> สภาพการก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องมีแต่ก๊กน้ำแทงแหละผมจะลองคอง ถ้าสิมาอยู่แท้ก็ต้องตำป่า แถวนี้ลงเนาะตำป่าแถวนี้ลงแล้วก็คือคูนดิน นี่ก็แม่นเบิดเนาะ นี่ นี่แหละหุ่นสุดหุ่นทางนี่แหละต้นไห้ใต้หลอนนะ
ต้นใต้หลอนนี่พ่อ
นะ เออต้นหั่งนะ สุดแดนเออ
อ๋ออันนี้ก็
ก็ก็ให้หน้าเฮาคือกันเนี่ยอันนี้ก็ เนี่ยให้หน้าเฮาลงสุดเลยนี่ เนี่ยแซลมอนแซลมอนเห็ด แซล
เออลงพี่แหละน่ะไปใส่ต้นผู้ เลยต้นข้อลงไปพุ่นน่ะ
พูด ก็ลงไปสุดพุ่นแหละเนาะพี่
ภูเขาก็ไผ่ผู้
ก็สุดสุดหมองพุ่นแหละร้อยต้นต้นน้ำผู้ปลายผู้เด้ต้นไม้ใหญ่ สองเฮกตาร์กว่า
พี่กับพี่แล้ว ต้นตะแบงพี่แล้ว
อ่า บ่อของเฮานั่นแดนเฮาซึ่งกับลุงนั่นสิอยู่ต้น ต้นอันนั้นต้นตาลตะกี้มันมีต้นตาลพี่นะฮะน่ะ
พี่ว่าพ่อหาใส่กกจะแบง
เออ
ยังแม่นอยู่
เออ
อันนี้มันสิตรงกับผู้
ตรงมันตรงเข้าไปเลยเป็นจนสุดพู
ไม่เขาไปมองไปผูกกล้วยกับอีพ่อตะกี้
เออก็มีมีกอไผ่หั่นแหละมองแดนไง เราปลูกกอไผ่ไว้ ทางเลยแหละแต่เฮาสิบ่เอาเข่าคุ้งทางเพราะว่าเดี๋ยวมีโครงการเฮ็ดสี่เลนอีกก็เฮาสิได้
ยับ
ยับออกมาคือเก่าแต่ขนาดนี้ก็ยังดินดินดีเห็น ดินที่เห็นทางน่ะมันก็ยังมาดินเฮาแล้ว
อ๋อแสดงอีพ่อไม่เห็นหน้าน่ะเห็ดแถวนี้
เฮ็ดแต่นี่ลงไปนู่นขี่กันแมงมงกือ แมงมงกือหลายหลายลอยเอ้ย
ในปาก
สามสามปีมีเถื่อหนึ่ง
ในปากกระสะ
ในป่ากระสะและป่ากล้วย นี่แหละพี่น้องนาของสาวลาวอยู่กันหิน หน้าหน้าพอ
หาเพิ่นได้แต่อีพ่อบ่ทันปั่น
โอ้ <laughs> หน้าพ่อใหญ่หน้าพ่อของสาวลาวนี่แหละเต้นนี้ ไปพุ่นแล้วก็ป่าป่าป่าแคมทางนี่ป่าแคมทางนี่หกแห้งพี่น้องเอ้ย ถ้าสาวลาวได้มาอยู่ก็ ตำลงอือกระถึกป่าแถวนี้พี่น้องเอ้ย จังสีได้คูนดิน นี่สิย่างไปหาเพื่อนเทียงพี่น้องก็ลืม ลืมแหว่เพิ่น ย่างย่างลงไปหน้าก่อน ลืมมาแหว่เพิ่น เขางามเนาะปีนี่นะ งามอยู่ได ของเฮานั่นพ้น พ้นตกค่ำ
จิจีเขาจิจีเขาอยู่
งามบ่พี่น้อง
ต้มหน่อไม้ก็บ่ไปต้ม
อีหยังอันนี้ มักบวบกับเที่ยงหน้าบ่ต้องยากไปหาไกลเลยพี่น้อง
ป้าเมื่อบ้านน้ำมกป้า โอ้ย
เป็นหมากแล้วก็ปิดกินโลด
อีแม่วะอีแม่เลี้ยงงัวเลยอีแม่
บ่ได้มา
เออเอามากับ
อืม
มาเฮาบ่ได้สักไง
อีพ่อมา
ยายหาก็มา
วังที่นาติดกับของเฮาบ่ละสาว
เจ้าใส่ข้าวหยังหน้าเนี่ย
โอ้ยเขา ขาวเขาแดงน่ะเด้นะเตี้ยมุมเตี้ย
อืม
มันบ่เป็นตาเอาทั้งหลุมนะมัน
ไผเจ้าบ่เห็นห้องลุงเราน่ะกะสูงสุกนะ
เขาเอาบักเที่ยงของนั่นเด้เฮือนหลังเดียว
โอ้ ของเอากองก็คือกันบ่
ดำน้ำลังละก้าบ่ไปตาเอาดอกแน่นะทั้ง
อ๋อเอากองกันบ่าวเสียงของเฮ็ดห้องเอากองกะ อืม
ดำก่อนมันดำมันจูบน้ำน้องดำมันงามเลย
เออ
ต้องน้ำก้นเลย
นี่เลยนะ
มันดำน้ำลังหมูดอกอันนี้นะ
อืม จะนอนหน้าบ่
นอนหน้าบ่
แล้วบ่าวไปใส่ใส่สาว
นอน
เออ
เมื่อไรเด้อบาทนี่อยู่ดีไม่แห้ง
ไปจะดีแห้ง
อืม
มากินข้าวแล้วก็บ่กินสิแกงทำไม
บ่เฮายังสิไปทางหน้าอยู่
เฮ็ดบอกหลายบ่ได้
ออกมาหนทางแล้วพี่น้อง
ได้ยินภาษาอีพ่อเราตะกี้มันบอกหกปันนึง
นี่เนาะ
แต่มันยาวเนาะสาว
แม่นยาวลงของพุ่น ยาวลงของ แต่หน้าทางก็ แต่หน้าทางก็สิประมาณซึ่ง ซึ่งลักนี่มั้ง หน้าทางเนี่ยร้อย หน้าทางนี่ก็ซึ่งนี่แม่นซึ่งนี้
สิบ่ฮอดดอกเอารักตัวนี้สิว่านี่ขึ้นมาเลยเนาะ
แม่นก็สิวางนี่
แสดงว่ากว้างเติบเลย
นี่หน้าทางก็ไปไปห้องลักพุ่นละ ไปทางห้องลักป้ายพุ่นละ หน้าทางก็บ่ใหญ่ปานใด ประมาณห้าสิบหน้าทางน่ะสิห้าสิบเมตร พุ่นมองเฮาซื้อกับเอื้อลำน่ะอยู่พุ่น
หน้าทุ่งนั่นน่ะ
เออแม่นหน้าเทิงนั่นแหละหน้าโรงห้องเอาเอากองนั่นล่ะ พี่ไอายเคยไปพี่ไอายเคยไปดำอยู่ พี่ไอายเคยไปดำอยู่
โอ้มันอยู่ในพูนน่ะ
แม่นเขาต้องซื้อหน้าดินเข้าไปหมองเขาซื้อน่ะ
เฮ้ยกวางบ่กวางดิน
กว้างสามสามเฮกตาร์กว่า
โอ้หน้าทุ่งนั่นสิพูน
มาไว้เคยไปแหละนะ
เข้าไปในนี่ว่าเพื่อนเขาเจ้า
ไปต่ออีกพี่น้องฮะ ตอนนี้เฮาก็สิไปต่อเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งดินอยู่หน้าสาวลาวเนาะ เมื่อก่อนเด้อพ่อเนาเอ้ย
เออก่อนเด้อพ่อ
พอเน่าอยู่บ้า
เออเมื่อก่อนพ่อเนาไปเมื่อไปเมื่อ พามาจอบหน้า พามาจอบหน้าพี่น้อง
นี่นะทางทางเขา
อันนี้ เพื่อนบ่าวขอดอันเนี้ย เขาเขาใกล้เติบจากนาจากนาทางไปเนี่ยประมาณ ประมาณอันนั้น จากเท่าใด สองสองร้อยเมตรได้บ่
นี่ที่บอกให้นี่นี่นี่เล่าเด้อ
ย่านบ่ฮอด บ่ฮอดนะเนาะหำ
ชอบที่สี่บอกนี่
เออภาครถวิโก้ตัวนี้แหละไปนะบ่แม่นบ่
นี่
ไอ้ไอ้คือว่าตัวต่อกันตัวนี้เลย
นี่ทงหน้าตัวนี้
บ่
นี่เขาขับไปนี่ วิทยาน่ะก็แม่นดินโลก นี่
แม่น
เข้าไปนี่
เออ
ฮอดประมาณร้อยกว่าเมตรนี่ก็แม่นรถดินนะ
ร้อยร้อยเมตรบ่ฮอดสองร้อยเมตรแม่นหั้นแหละเนี่ยภาคให้หน้าเขาไปเนี่ยก็
นี่นะเจเจหน้าตัวนี้
ก็แม่นแล้วดิน
แม่น กระจอดดินเฮาแล้วพี่
เออ
แม่นเนี่ยวิทย์ให้หน้าไปนี่มันฮอดอยู่บ่ร้อยเมตรนี่
เออ แต่ดินก็จะลงมาหอดฝีมือนะเขาลงมาบนดินก็จะแนมเห็นผี
เออ ลงมาฮอดพี่
เข้าท้องตัวนี้
นี่แถบนี้ ดินของสาวลาวเองหกขนาดพี่น้องเอ้ย
แม่เราได้ยินเพิ่นสิขายอยู่เพิ่นก็นะ
เส้น เส้นทาง เลขสี่สิบสามไต่เลาะสายของเนาะพี่น้อง นี่ก็คือเฮากำลังเข้าบ้านเรามาหูดเนาะ นี่เรียบร้อยสายของ
ใช่ปะ เขาหา
เส้นทางเรามาหูดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือฮอดบ้านเรามาหูดแล้ว เป็นที่คำห้อยเนาะ
หัวไก่เด็ด
ไก่เตี้ย
เขาอยากได้เขาเขาไปอยากได้บ้านเนาะ
ตามบ้านเฮือนเนาะ เรียบร้อยใส่ของ
มันน่าจะจับบ่ความจับ
แม่น อันนี้คือท่าด่านเรามาหูดเนาะพี่น้อง
ระดับระดับฟิสิกส์ ระดับโคสุ
ทาง
ไปอีพอสิเห็นอยู่ดอก
ท่าด่านเรามาหูด คือทางข้ามไปสนุมาน
ตอนนี้มันเป็นเส้นทางที่เขาบ้านเรือนพูนเนาะ
เบิ่งเบื้องหลัง เบิ่งเบื้องหลังตากล้องเบาไว้
เออเอา
ความเราพยายามสังเกตเป็นแรงใจให้เราเนี่ยเด้อพี่น้อง <laughs> เราก็มีความพยายามสูงนะ <laughs> แบบเป็นตากล้องที่นิ่งที่สุด เข้าบ้านเวินคูนแล้ว
เอ้าเอาบันทึกตอนไหนวะ
นี่บ้านเวินคูน
อาจจะออกไปกุมตายใส่แล้วตัวหนอนมันเออเจ็บขาอีกแล้ว
เราเรียบอืมเราเรียบตามชายคลองเนาะพี่น้อง
อ่ะกูเห็นของ
หากบ่เห็นของเห็นแต่โรงเรียนโรงเรียนเวินคูนนี่เฮาก็สิไปเนาะก็สิมีต้นตาล กระจกเฮาก็สิสีมุมๆแหน่เพราะว่าขี้ดินเนาะพี่น้อง เพราะว่าขี้ตมพงคือเฮาก็สิไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตอนนี้ฟ้าเฮาก็สีสว่างแหน่น้อยหนึ่งบ่ได้มืดแรงพอปานใดแต่ก็บ่มีแสงแดดพาพี่น้องเลียบเลาะตามเส้นทางแคมของเนาะพี่น้อง
เออเบื้องขวานี่จักว่าได้วะสังเกตรอบขามีแต่เขานี่คืออะไรเห็นไปหาพระธาตุโพนแต่เขาจะไม่ได้ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศเบิดเนาะพี่น้องโอ้ยเมื่อยให้บอกเขาจะมาคูณดิน
ก็งามอยู่ได้
เสียดายเฮาบ่มักหมวกปานใดทางหลังมักง่าย
ก็ก็แล้วก็แล้วเฮือนอยู่ โอ้เปื้อนเติบเฮาสิพาพี่น้องส่องเบิ่งแม่น้ำของ แม่น้ำของเฮาน้ำสิขึ้นอยู่บ่เนาะโอ้
โอ้ยบ่ทัน
ขึ้นอยู่
บ่ทัน
โอ้โหโหน้ำของ นี่คือห้วยหยังเกาะ
ไหวนะ
ตอนนี้เราก็เข้าบ้านด่านหรือว่าเขตเมืองไชยภูทองตัวเมืองเมืองไชยภูทองก็แม่นเนาะพี่น้อง แต่ว่ามีตลาดอยู่ มีตลาดแบบปากช่องอยู่
บ่มีบ่มีเมือง
บ่มีบ่มีแบบนั้นเนาะ
เมืองเฮา บ่มีอะไรแต่เมืองเฮามีร้านบุฟเฟ่ต์
บ่มีบ่มีตลาด ในไสมีร้านบุฟเฟต์
อยู่สี่แยกเนี่ยแหละ
แต่แต่บ่มีตลาดคือเมืองปากช่องเนาะบ่มีตลาดใหญ่เว้าง่ายๆบ่บ่มีตลาดสด แม่นบ่
แม่น
บ่มีตลาดสด
โรงหมอเมือง
นี่ก็ โรงหมอเมือง โรงหมอเมืองไชภูทองของเราเนาะพี่น้อง เลาะเลาะใส่ของตัวแทนการค้า อ่า อ่า ออโต้ นี่ค่ะเขา
บ่เจริญ
ตบ
ตัวเมือง
ว่ะ
ฮะ
บ่เจริญว่ะ
ไปพี่
เอาไปเลยนั่นจักสิอิหยังเนาะ
เอากระสวรรค์เฮ้ย
โอ้โห
แม่นบ่
เออ
ขึ้นทางขึ้นสวรรค์
ต้องหาข้าว
แม่นบ่
หัวหาถาโพขึ้นสวรรค์เลยนะรัก
เออ เออหัวหาดท่าโพอิหยังน่ะบ่
โอ้
อันนี้เราสิไปทาง ทางไปพระธาตุโพนเนาะพี่น้องอันนี้ อยู่ในตัวเมืองก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง
บ่เจริญบ่เจริญ
แม่ ติ๊กติ๊ก อ่าฝูงแบ้พี่น้องฝูงแบ้น้อย โอ้ย แบ้น้อยพู้นน่ะ ย่างอมก้อยอมก้อย นี่ก็แม่นทางขึ้นไปภูมิเจดีย์หรือว่าเราสิไปทางพระธาตุโพนนั่นเองเนาะพี่น้อง เส้นทางนี้เลียบเลาะสายคลองมาก็สิออกมาเวียนเวียนออกประมาณนี้แหละ ถ้าเลยขึ้นไปก็บ้านโพธิ์ศรีแก้ว โอ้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 ติ๊กติ๊ก ถ้าตรงออกไปแต่ตอนเราสี่สี่แยกตอนนั้นเนาะ แต่ตอนนี้เราสิไปภูมิเจดีย์ก็ต่อด้วยพระธาตุโพนเนาะพี่น้อง สองข้างทางก็สิมีทุ่งนาสีเขียวเหลืองหน่อยๆเพราะว่ากำลังสิเข้าฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ ควันระอุกระอ้าวตอนนี้ เราอยู่หม้องเขตเผาถ่าน
รถรถ
แบ้แบ้
เขาเอ่ยปีศาจไปพิสูจน์ศพ
ฮอดภูมิเจดีย์แล้วเนาะพี่น้อง
ปล่อยสิเอาตัวนี้แหละ
นี่คือบ้านภูมิเจดีย์
โอ้ยตื่นตัวเอง เอา ตลอด
ทางเข้าวัดป่าบ้านภูมิเนาะพี่น้อง โอ้ยเรามาฮอดบ้านภูมิแล้วมีแต่ต้นตาล มีแต่ต้นหมากตาล
ลูกดีเลยมื้อนี้ แห้งอยู่ดอกข้าวเฮาอะ
อ่าบรรยากาศ
อ่า
ลม
ได้กู้ขึ้นก็จักหน่อยก็มีแห้งนะเพราะมันตากบ่หลายนี่ใครอยู่เด้
บ่ต้องว่า ใครอยากมาบ้านโพนก็ต้องมาเส้นนี้ล่ะเพราะมันจั่งสิเป็นทางดำ
เส้นนี้ถ้าพี่น้องข้ามมาจากฝั่งโค้งเนาะพี่น้อง
แม่น
พี่น้องสิเห็นที่ทิวบรรยากาศขึ้นมาจากด้านลำหูนนี่ก็สามารถเดินทางขึ้นมาตรงตรงมา ตรงมาตามเส้นทางที่ชาวเราได้รีวิวหรือว่า ว่าไว้อินดี้นะสิได้มาฮอดพระธาตุโพนเนาะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้เราก็ยังอยู่ตามตรงไร่ตรงหน้านี่แหละ ยังบ่ได้ไปฮอดพระธาตุเทื่อเนาะพี่น้อง
หวังว่าทุกคน
นี่บ่ต้องแปลกใจ บ่แม่นร้านขายทาสดอกพี่น้อง อันนี้ป่าช้าขอถ่ายหน่อยเด้อ เข้าพระธาตุโพนเส้นทางนี้
มาแล้วบ่ได้กายพี่น้องโพนธาตุ <laughs>
โพนธาตุ คือไปทะลุที่สาวลาวรีวิว ที่มาพระธาตุโพนเนาะ
ยังบ่รู้รู้แต่ว่ารถส่งของ
ของ ส่ง ส่งเครื่อง
แม่น เฮาก็แนมไปก็เห็นสวนวัฒนธรรมนะ นี่แหละพี่น้องสวนวัฒนธรรมอยู่พระธาตุโพนไผมาก็ต้องได้แวะเขา เพิ่นตากข้าว วัฒนธรรมเมือบ้าน
ตลาดนัดบ่มีแหละได้ร้อยในนี่
อ้าวบ่มี
พูนย้ายไปพู้พู้พู้ตลาดนัดพู้
โอ้
ย้ายไปพู้นแล้ว
อ้าว ตอนนี้ฮอดแล้วพี่น้องขอพักเบรกไว้ก่อน
เฮากันมาฮอดพระธาตุโพนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ในมื้อนี้ที่ว่าลงไปบ้านเรือนหีนพาพี่น้องพาไปเลาะเบิ่งจอบบ้านพ่อ บ้านเกิดของพ่อ พ่อสาวลาวก็ได้มา กราบสักการะบูชาองค์พระธาตุโพนแท่นคำเหลืองเนาะในมื้อนี้ ก็ดีใจแรงหลายเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเอาบุญเอาศีลนำกันเนาะพี่น้อง <laughs> อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเดี๋ยวสิรีวิว ภาพอืม ต่อไปเนาะพี่น้องคือ
ย่างสามห่อ
บ้านนาคำน้อยคือ เอฟ ซี เอฟ ซี สาวลาวยังให้ ถ่ายภาพเป็น ระยะระยะให้เบิ่งสาวลาวก็สิได้ ถ่ายบ้านนาคำน้อยช่วงระยะสั้นๆให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวลาวก็ มา มาเวียนมาเวียนกราบพระฮอดพระธาตุโพนแล้วเนาะ เวียนสามรอบพี่น้อง เวียนสามรอบเราจั่งได้ นั่งขอพรเนาะตามความเชื่อถือเนาะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวสาวลาว ย่างเวียนเทียนก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้สาวลาวก็ได้สากราบสักการะบูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สิขอได้อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้สาวลาวคนบ้านนอกแหน่เด้อพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนผู้ใดได้มา นำสาวลาวมื้อนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองไปภายภาคหน้าความเจ็บอย่าได้ความไข้บ่ให้มีเนาะพี่น้อง มีแต่ความสุขกายสบายใจ เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะพี่น้อง ในมื้อนี้สาวลาวก็ภาคภูมิใจที่ได้พาพี่น้องได้มากราบมาไหว้และพาพี่น้องได้รับได้ชมรีวิวเส้นทางแต่บ้านเกิดของพ่อสาวลาวจนมาถึงพระธาตุโพนเนาะ เดี๋ยว ต่อจากนี้ไปสาวลาวก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย